สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องป้องปายทั่วทุกมุมโลกนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CM โอ๊ตเชียงใหม่ แกงโฮ๊ะ Siam Variety นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตอยู่ที่สถานีรถไฟจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในยามวิกาลค่ำคืนนี้นะครับ วันนี้รถเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับ รถติดนะครับ รถแออัดยัดเยียด มีทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์นะครับ ซึ่งตรงนี้มีจัดงานที่สวนสาธารณะนะครับ ที่ปิดตัวไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จัดงานเพราะว่าเปิดตัวของสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าจะมีงานอะไรนะครับ ก็เพิ่งจัดเป็นครั้งแรกนะครับ คือสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ เป็นสวนสาธารณะที่ขึ้นตรงกับสถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับ ก็ทิ้งร้างไว้อย่างนั้น เพราะว่าไม่มีอาจจะไม่มีคนมานะครับ เพราะว่าสวนสาธารณะนะครับ จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ แต่ตรงนี้นะครับมันเงียบ เพราะว่ามันอาจจะอยู่ห่างจากตัวเมืองมานิดหน่อยนะครับ ในทางฝั่งของแม่น้ำปิงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ คือจอดรถมอเตอร์ไซค์ได้ที่นะครับ สำหรับ FC ที่จะมาเที่ยวนะครับ ก็จะจอดรถมอเตอร์ไซค์ที่ หรือว่ารถยนต์นะครับ ที่ตามไหล่ทางนะครับ ของสถานีรถไฟได้เลยนะครับ หรือว่าจอดด้านในสถานีรถไฟก็จะมีที่จอดเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับ นะครับ ก็จะเป็นร้านนั่งชิลนะครับ หลายๆ ร้านติดๆ กัน เพราะว่าโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่อาจจะไม่มีแหล่งชุมชนเยอะนะคะ เป็นร้านค้า เป็นกิจการที่อยู่ติดถนนนะครับ ก็เลยสามารถเปิดเสียงดังได้นะครับ โอ้โห คนเยอะเลยทีเดียวนะครับ รถจอดเยอะเลยครับ คืองานนี้เพิ่งจัดเป็นครั้งแรกนะครับ เยอะจริงๆ เลยนะครับ คือสถานีรถไฟนะครับ อยู่ด้านขวามือของโอ๊ตตรงนี้นะครับ ขวามือแล้วก็ซ้ายมือก็เป็นสามารถมาจอดรถ มีลานว่างๆ สามารถจอดรถได้เยอะเลยนะครับ ว้าว คนเยอะเลยจริงๆ นะครับ น่าจะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะครับ เพราะว่ามีการโปรโมทนะครับ แล้วในตอนนี้ยุคสมัยนี้เป็นมีโซเชียลด้วยนะครับ โซเชียลก็สามารถโปรโมทได้ ซึ่งหลานสาวโอ๊ตก็โปรโมทใน TikTok นะครับ มียอดวิวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยเป็นที่รู้นะครับของคนจังหวัดเชียงใหม่ที่มานะครับ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงอย่างแล้วก็อำเภอรอบนอกจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ อย่างเช่นจังหวัดลำพูนก็ไม่ไกลจากตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อนโอ๊ตอยู่ลำปางก็ขับรถมาจากลำปางก็มีนะคะ เวลาจะมีกิจกรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ไปกลับนะครับ งานอะไรนะครับ งานนี้เป็นงานเหมือนทำเป็นคล้ายๆกับผีนะครับ เดี๋ยวเราเช็คดูก่อนนะครับ งานชื่อว่าขนหัวลุกเวียงพิงค์นะครับ ว้าวตื่นเต้นนะครับขนหัวลุกก็คล้ายๆกับงานบ้านผีสิงนะครับ แล้วก็ฮาโลวีนนะครับ ฮาโลวีนของฝรั่งประมาณนี้นะครับ เหมือนเรื่องตอนท้ายตอนจบของพี่มากพระโขนงภาคหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทำเป็น ในส่วนของ บ้านผีสิงนะครับ แล้วก็ สิ่งต่างๆที่น่ากลัวในกันนะครับ ซึ่ง มีการโปรโมทและประชาสัมพันธ์ในเว็บไซต์ต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ปากต่อปากนะครับ งานนี้นะครับจัดขึ้น ตั้งแต่นะครับเวลาประมาณบ่าย 4 โมงนะครับ จนถึงประมาณเที่ยงคืนมาได้นะครับ มีอะไรบ้างคนเยอะจริงๆนะครับ โอ้โหคนเยอะนะครับ มีทั้งในส่วนของอุ้ยตรงนี้ก็จะมีรถโบราณนะครับ พระเครื่องนะครับ แล้วก็โอ๊ตเห็นหลานโอ๊ตที่เป็น TikToker นะครับ นางก็ โปรโมทในส่วนของสิ่งที่น่ากลัวในงานนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีอาหารด้วยนะครับ โซนอาหารก็ตกแต่งให้แลดูแบบลูกชิ้นยัน โอ้โห แลดูแบบน่ากลัวนะครับ ออกแนวแบบหลอนๆนะครับ อุ้ยแปลกใหม่นะครับสำหรับคนจังหวัดเชียงใหม่ มีหน้าล่ะครับ ถึงมีคนมาเยอะเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่แบบน่ากลัวแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ ไม่เคยจัดขึ้นมาก่อนในจังหวัดเชียงใหม่แบบนี้นะครับ อุ้ยเปิดเพลงด้วยแบบหลอนๆนะครับ มีดนตรีหลอนๆ มีของมือสองแบบเก่าๆขายนะครับ แล้วก็ไม่พลาดนะครับ มีแฟชั่นวินเทจด้วยนะครับ อุ้ยเริ่มตื่นเต้นแล้วนะครับ มีแม่นาคใหญ่ยักษ์อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ อุ๊ย อะไรนี่ อะไรเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ อุ๊ยมีเหมือนหัวผีอะไรแบบนี้ น่ากลัว คือเขาจะสร้างบรรยากาศให้แลดูน่ากลัวนะครับ หลอนๆ แต่สำหรับโอ๊ตมองว่าน่ารักดีนะครับ คนเยอะก็เลยไม่น่ากลัวนะครับ ดูสิครับ คือเขาแบบทำได้น่ารักมากเลยนะครับ ตรงโคมไฟตัวนี้นะคะ เป็น สร้างโครงสร้างแบบโคมไฟนะครับวู้ <laughs> น่ารัก เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ เฮ้ย บรรยากาศแบบร้อนๆแต่เด็กก็เยอะนะครับเด็กน้อยนะครับก็มากับผู้ปกครองก็เยอะเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้มีอะไรเอ่ยอุ้ยแมวดำนะครับ ขนหัวลุก ว้าวสวยจังเลยนะครับแลดูแบบแสงสีนี่แบบ ได้ใจมากเลยนะครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวแล้วก็ นักท่องเที่ยวฝรั่งด้วยนะครับแล้วก็คนที่มาในงานจะแต่งตัวเป็นคอสเพลย์แบบผีๆด้วยนะครับ คือถ้าแบบนี้จัดงานฮาโลวีนเนี่ยจะเลิศเลยทีเดียวนะครับแต่ว่างานนี้มีตอนกลางวันด้วยนะครับตั้งแต่บ่าย 4ก็มาได้นะครับเราก็จะเห็นความแบบสว่างไสวนะครับแต่ว่าเลือกที่จะมาตอนกลางคืนนะครับเพื่อที่จะให้เข้ากับบรรยากาศนะครับ โอ้โห คือตรงนี้นะครับ ปิดทำการมานานเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าในช่วงระหว่างที่ปิดนะครับก็อาจจะแบบมีการรีโนเวทการ นะครับสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็เปิดตัวเป็น ในส่วนของสวนสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพราะว่าสมัยก่อนตรงสะพานนี้ ยังไม่มีนะครับ เนี่ยครับก็จะเน้นร้านค้าด้วยนะครับ มีอะไรเอ่ย อ๋อตรงนี้ก็จะร่วมทำบุญลงศพไปด้วยนะครับตรงนี้นะครับ เข้าใจทำนะครับตรงนี้ เนาะ มีชิงช้าสวรรค์นะครับอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมแปลกๆนะครับด้านล่างนะครับ บนสะพานแห่งนี้ด้านล่างก็จะมีอะไรหลอนๆอุ้ยดูคนเดินต่อแถวกันสิครับ เยอะมาก โอ้โห อะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าออกแนวหลอนๆกันหลายๆร้านนะครับ อันนี้ก็คือด้านล่างที่ต่อแถวกันนะครับเดี๋ยวเราวนมานะครับเดี๋ยวจะไป ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีซุ้มอะไรให้แลดูเหมือนแบบหลอนๆน่ากลัวน่ากลัวนะครับ อุ๊ฟโอ้โหคนเยอะจริงนะครับโอ้โหดูสิครับ ว้าวคนเยอะนะครับชอบจังเลยบรรยากาศแบบนี้คนเยอะๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำให้เชียงใหม่คึกคักขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ อีกครั้งกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาต่อกับ EP ต่อไป EP ที่ 2 นะครับ สำหรับ EP นี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โอ๊ตเชียงใหม่ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป EP 2 นะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ